ไปต่อกันที่ลีการ์เด้นพลาซ่าค่ะ เนรมิตพื้นที่ห้างเป็นหอศิลป์จัดนิทรรศการการแสดงงานอาร์ตจากศิลปินท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
บริเวณนั้นต้อนรับวันแม่ ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เอาใจคนรักงานศิลปะหรือว่างานอาร์ตค่ะ ที่บริเวณชั้น จี และชั้น สอง ของห้างลีการ์เด้นพลาซ่าถูกเนรมิตเป็นหอศิลป์ค่ะ จัดแสดงผลงานศิลปะจากจิตรกรและศิลปะนักวาดภาพกว่าร้อยชิ้นงานด้วยกันค่ะ สร้างแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลา ต้อนรับเทศกาลวันหยุดยาวนะคะ วันนี้ก็อยู่ สาม วันต่อเนื่องเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะ กิจกรรมดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือของห้างลีการ์เด้นพลาซ่าและสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้ นำโดยอาจารย์สุบินเมืองจันทร์นายกสมาคมนำผลงานมาจัดแสดงด้านศิลปะของนักเรียนนักศึกษาเยาวชน และผู้ที่สนใจงานศิลป์กว่า ยี่สิบเอ็ด ราย โดยแบ่งเป็น สาม โซนค่ะ ประกอบด้วยโซน Common Art Gallery ชั้น จี ซึ่งตอนนี้ได้โชว์ผลงานของนักเรียนนักศึกษาจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ โซน Art Village ชั้น สอง โชว์ผลงานของนักศึกษาออกแบบมหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และจากศิลปินนานาชาติภาคใต้ ซึ่งโซนนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์จะมีการทำเวิร์กช็อป มีโชว์การแสดงและดนตรีจากนักศึกษามาสร้างสีสัน แล้วก็โซนดูดีอาร์ตสตูดิโอ โซนนี้มีการสอนให้ความรู้กับผู้ที่สนใจร่วมทำกิจกรรมจากศิลปินชื่อดังด้วยค่ะ
นางสาวเมธาพรฉายบุญชยพัฒน์นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดเผยว่าหอศิลป์แห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากค่ะ ทั้งงานภาพถ่าย งานนิทรรศการชวนคิด งานศิลปะที่สะท้อนสังคม งานเท่ๆที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนใกล้เคียง เพราะว่าในปัจจุบันงานศิลป์มีบทบาทสำคัญต่อการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามวันแม่ปีนี้หากใครไม่รู้จะไปที่ไหนลองชวนแม่มาที่หอศิลป์ได้นะคะ ทั้งนี้ค่ะก็มีผู้สนใจค่ะสามารถเข้าร่วม นิทรรศการงานอาร์ตได้ที่หอศิลป์ค่ะ บริเวณชั้น จี และชั้น สอง ของห้างลีการ์เด้นพลาซ่า เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มเลยค่ะ ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook นะคะลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่เป็นภาษาไทยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามไปก่อนก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม ห้า เจ็ด ค่ะ เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ค่ะ
งานศิลปะสวยๆก็ทำให้ใจเราแบบชื้น
ผ่อนคลายด้วยนะคะอ่ะ
ผ่อนคลายไปด้วย